สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกๆท่านนะคะ วันนี้
ทำไมน้ำมันออก
คลิปของเราอาจจะค่ำหน่อยเนาะเนื่องจากว่านะคะ พอดีว่า เมื่อวานนะคะได้รับออเดอร์นะคะ
ไหล แต่ไหลช้ามากเลย
จากคุณแม่พึ่งเนาะ นะคะก็พี่เย็นได้ทานไปแล้วนะคะ
ไหลไม่แรง
ก็วันนี้นะคะก็เลยมาป้อนออเดอร์นะคะของเมื่อวานนะคะ ให้กับพี่ฝ้ายพอดีกล้วยพึ่งสุกนะคะนี่ นะคะ สีสวยเลยน่าทานมากนะคะ <laughs> ก็พอดีพี่ฝ้ายกลับบ้านค่ำด้วยแหละนะคะ กว่าจะเดินทางมาจากวังทะลุ
5 โมง
5 โมงนะคะ ตัวนี้นะคะไปรับมานะคะ ก็คือเสื้อแดงของเรานี่แหละนะคะ พนักงานล้างกล้วย ปิดน้ำได้แล้วลูก ฉีกกล้วยเลยนะคะ
ป้าดาช่วยหน่อย
<laughs> ใช่คุณป้า <laughs> ก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมกล้วยป้อนพี่ฝ้ายกันนะคะ เป็นออเดอร์จากคุณแม่พึ่งกาละมังนี่เลยครับ
เอาใส่กระมังไหนเหรอ ล้างก่อนได้ไหม
ล้างเลยครับ
ใส่ขนม
สกปรก <laughs> น้องติวเตอร์พนักงานเสื้อแดงของเรานะคะอ้วนตุตะเหมือนพี่ฝ้ายแล้วนะคะ
แล้วทำไมต้องมาใส่เสื้อเหมือนกัน
ตอนนี้
เอา
ล้างยังนี่
ใส่ก่อนป้าดาวอีก
<laughs> ก็ไปรับพี่ฝ้ายมานะคะ ตอนเย็นนะคะ น้องติวเตอร์ไปรับแล้วก็ช่วยถ่ายคลิปพอดีว่าแม่ควานไม่ได้ไปนะคะ น้องติวเตอร์ไปกับคุณป้า
เอาเกลือมาใส่นี่เหรอ
นะคะไปส่งคุณลุงรับพี่ฝ้ายนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนถ่ายคลิปนะคะ วันนี้ ก็จะฉีกกล้วยเป็นชิ้นๆนะคะ ล้างกล้วยทำความสะอาดนะคะ
ส่วนน้ำออเตอร์แม่ออเตอร์จะฉีด
ช่วยกันช่วยกันนะคะ ช่วยกัน <laughs> ทำมาหากินนะคะ เพื่อพี่ฝ้ายนะคะ พนักงานของเรา
แม่พี่อ้วนพี่เจ็บลง
มันแชร์ถอยเลยนะ
ก็หนึ่งกะละมังแบบพูนๆเลยนะคะ วันนี้เนาะ
แม่ต้องฉีดเลยแต่หวีแม่กับเตอร์ยังไม่เสร็จเลย
ออเดอร์จากคุณแม่พึ่งเมื่อวานนะคะ ที่ท่านออเดอร์ไว้นะคะ
ฉีดเลย
แชร์ถอย
เอ๊ะ
ฉีกเสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องติวเตอร์นะคะ ยกไปให้พี่ฝ้ายกับคุณป้าเดี๋ยวเราไปดู
โอ้ยหนูยกคนเดียวเลยเหรอ
พี่ฝ้าย <laughs> หนูยกคนเดียวเลยเหรอนะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะมาค่ำหน่อยนะคะ คุณแม่ FC นะคะ ทุกๆท่านเนาะอาจจะมาค่ำหน่อยนะคะ แต่ก็มานะคะ เราไม่ทิ้งพี่ฝ้าย เนื่องจากว่าช่วงเย็นแม่ควานติดธุระนะคะ มีพัสดุนะคะมาส่งแล้วก็ได้ส่งมอบให้กับชาวช้าง แล้วก็ทำคลิปแล้วก็ทานข้าวนะคะ แล้วก็ เพิ่งได้ ว่างเนาะก็เลยมาป้อนค่ำหน่อย แต่ว่าพี่ฝ้ายบอกว่าไม่เป็นไรนะคะแม่ควานยังไงก็ได้ขอให้ได้ทานนะคะ ก็วันนี้ไปวังทะลุมานะคะ วันนี้ไป อาบน้ำที่แม่น้ำมูลนะคะ ก็จะ ตัวดำเมี่ยมหน่อยนะคะ วันนี้ <laughs> ใช่ไหมพี่อ้วนรู้นะว่าตัวเองจะได้กินกล้วยนี่รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าจะได้กินกล้วย รู้สายตาตาแป๋วมากนะคะดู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  นิ่ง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  หิวแล้วนะคะน้องติวเตอร์เร็วๆหน่อยพี่ฝ้ายหิวนะคะ ก็ ติวเตอร์บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงไปแล้วนะคะ ก็จะล้นกะละมังหน่อยนะคะก็ขอบคุณออเดอร์นะคะจากแม่พึ่งมากๆเลยนะคะ 1,000 คะแนนนะคะ ของพี่เย็นด้วยนะคะอีก 1,000 คะแนนนะคะเพราะขวัญก็ป้อนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทางนู้นจะซื้อกล้วย ยากหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวและที่สำคัญนะคะจะต้องสั่งเยอะๆนะคะเขาถึงจะ มาส่งที่ปางนะคะเพราะ จะออกไปซื้อก็ไกลนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วจ้านี่เลยนะคะพนักงานของเรานะคะวันนี้
สวัสดีจ้าก่อน
พี่ฝ้ายสวัสดีจ้าก่อนจ้าสวยก่อนเร็วค่ะสวยๆเอาแบบสวยๆนี่นะสวยอีกสวยอีกสวยอีกสวยสวยยังไงก็ได้สวยอีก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 นะคะโอ้ยน่ารักมากนะคะ เวลาอ้อนกินนี่ยังไงก็ได้คือกะละมังแบบพูนๆเลยนะคะแบบ
ถ้ามันใหญ่เท่าไหร่แต่กล้วยก็เกิน
กะละมังใหญ่เท่าไหร่แต่กล้วยก็เกินนะคะน้องติวเตอร์บอกอย่างนั้นนะคะ กินแบบอิ่มๆจุกๆกันไปเลยเนาะเมื่อวานไม่ได้ทานนะคะเพราะว่ากล้วยไม่สุกนะคะวันนี้สุกแล้วนะจ๊ะก็กลับมาจากวังทะลุนะคะก็ได้ทานแบบฟินๆก่อนนอนนะคะก็เป็นมื้อที่เขาจะอิ่ม นะคะมากๆเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะคะที่รักและก็เอ็นดูพี่ฝ้ายนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่ท่านมอบอาหารให้กับช้างนะทำให้เราได้มีคะแนนดูแลช้างทำให้เราได้มีคะแนนนะคะสามารถ ไปซื้อกล้วยนะคะหากมีออเดอร์เข้ามายินดีรับนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าแม่ควานไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะอีกอย่างหนึ่งการไลฟ์สดนะคะมันก็ ยากด้วยนะคะกว่าจะได้แต่ละตะกร้านะคะเราก็อาจจะ เอาทุนไป หาอาหารให้ช้างได้อิ่มนะคะก็ ต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีออเดอร์มาได้นะคะก็ยินดีรับเราจะได้นำคะแนนของท่านไปซื้อกล้วยแล้วก็มาป้อนน้องนะคะเนาะดูตา หู เนาะพี่ฝ้ายบอกว่าขอให้มีออเดอร์แบบนี้มาทุกวันนะคะจะได้กินแบบฟินๆอร่อยๆแบบนี้นะดูสายตาพี่ฝ้ายนะคะทุกคนถ้าเป็นกลางวันนี่จะมองได้ชัดกว่านี้นะคะแต่พอดีว่ามันมืดเนาะนะคะแต่ว่าก็ยังเห็นดวงตานะคะอันเอิบอิ่มแล้วก็ปริ่มเปรมนะของเขาอยู่นะคะดูสายตานะคะถ้ากินกล้วยแบบฟินเวอร์นะคะน่ารักมากนะคะพี่ฝ้ายของเรานะนี่กล้วยหนึ่งกะละมังพูนนะคะก็ไม่มีใครแย่งนะคะพี่เย็นก็ไม่อยู่แย่งนะคะพี่เย็นก็ได้กินทางนู้นเหมือนกันนะคะทำงานนะคะก็ได้กินเหมือนกันก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พึ่งมากๆเนาะนะคะที่ท่านรักแล้วก็เอ็นดูนะคะพี่ฝ้ายพี่เย็นของเรานะคะดู กินแบบ อร่อยเลยนะคะ <laughs> มีความสุขเลยนะคะ ก็เดินทางไกลนะคะ วันนี้แต่ว่าการพาช้างไปวังทะลุมันก็มีข้อดีหลายอย่างนะคะหนึ่ง แม่ควานเห็น ช้างพลายนะคะไมโลที่เขาล้มเนาะสาเหตุมาจากท้องอืดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้มันเป็น หน้าร้อนด้วยนะคะ กินอาหารอะไรต้องระมัดระวังและที่สำคัญ อาหารที่มีกากใยเยอะๆนะคะ ก็ต้องให้กินอาหารอย่างอื่นร่วมนะคะ อย่าให้กิน อาหารที่หนักๆอย่างเดียว อย่างเช่นทางมะพร้าว อ้อย หรือว่าปาล์มพวกนี้เนาะ คือมันมีกากใยเยอะนะคะ แล้วมันเกิดการไปอัดแน่นอยู่ แล้วมันอาจจะ ขับถ่ายยากหรืออาจจะ ย่อยยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้น้ำเข้าไปในปริมาณที่สมดุลนะคะ กับอาหารพวกนี้นะคะ มันถึงจะทำให้ช้างแบบขับถ่ายได้เนาะ ฉะนั้นเราจึงต้องเน้นอาหารที่หลากหลายในแต่ละมื้อนะคะ มีสับปะรดไม่ใช่ว่าซื้อสับปะรดมาให้กินแต่สับปะรดอย่างเดียวยืนรออยู่ที่บ้านอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ จะต้องได้กินอย่างอื่นเสริมนะ อย่างเช่นเมื่อวานก็ไปทุ่งนาก็ได้กินหนามมายาลาบนะคะ วันนี้ก็ได้กินหนามมายาลาบแต่เป็นหนามมายาลาบที่คล้ายๆต้นกฐินนะคะ ที่มันอยู่ตามป่าทามเนาะ แล้วก็กินต้นไผ่
ตามริมคลอง
ตามริมคลองนะคะ มันก็ผสมกันเป็นอาหารที่หลากหลาย มันไม่เกิดการอัดตัวของเยื่ออาหารเนาะ มันก็เลยทำให้ช้างขับถ่ายได้ดีนะคะ ก็ต้อง สิ่งสำคัญคือต้องได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้นางรำน้อยของเรานะคะ <laughs> มากล่าวขอบคุณคุณแม่พึ่งนะคะ ก่อนเนาะนะคะ พี่ฝ้ายแบบฟินเวอร์เลยนะคะ <laughs> ดูนะคะ <laughs> ในโพสท่าสวยๆสิ เรียกออเดอร์แม่ๆเพื่อพี่ฝ้ายได้นะคะ <laughs> เป็นลูกช้างน้อยนะคะ เดี๋ยวให้น้องติวเตอร์กล่าวขอบคุณวันนี้
แม่ขอป้อนพี่ฝ้ายก่อน
ขอป้อนพี่ฝ้ายวันนี้เสื้อแดงนะคะ เสื้อแดงมากนะคะขอ
แรงแรงลิ้น
เสื้อแดงแรงฤทธิ์นะคะ <laughs> เอ็นดูช้างและควานได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องติวเตอร์กล่าวขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงเจ็บคอ
อันหนึ่งสองสาม มี action ด้วยนะคะ <laughs> เอาเร็ว <laughs> อันหนึ่งสองสามอ่ะไม่หัวเราะ
ขอบคุณคุณแม่พึ่งมากมากเลยนะคะที่ได้เข้ามาป้อนออเดอร์ให้พี่ฝ้ายวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านเอ็นดูพี่ฝ้ายค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ็นดูพี่เย็นด้วย
ขอบคุณคุณแม่พึ่งมากๆเลยนะคะที่ได้ เข้ามาออเดอร์ให้พี่ฝ้ายกับพี่เย็นครับขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับ
ครับ แล้วก็ควานน้อยของเราจะดูแลพี่ฝ้ายเป็นอย่างดี มีกำลังใจไหม <laughs> มีมากไหม
มีมากเลย
มีมากเลยนะคะ หน้าตาเหมือนพี่ฝ้ายไหมคะทุกคนแคปชั่นไว้ได้นะคะแคปไว้ได้นะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนี่
<laughs> หน้าตาเหมือนกันแล้วนะ พี่ฝ้ายแก้มป่องน้องติวเตอร์ก็แก้มป่อง
ไม่พี่ฝ้ายมีงวงหนูไม่มีงวง
พี่ฝ้ายมีงวงหนูไม่มีงวงไปกอดพี่ฝ้าย สองฟอดไป <laughs> ไป กอดเลยแล้วก็หอมจุ๊บจุ๊บแทนคุณแม่ FC ด้วย <laughs> จุ๊บจุ๊บ
ขอกอดเลยนะขอกอดเลยนะให้กอดได้ไหม
ให้กอดได้กอดเลยแล้วก็จุ๊บจุ๊บด้วย
กอด
กอดจุ๊บจุ๊บ
อ้าว
เอาเลยกอดเลยกอดเลยจุ๊บจุ๊บด้วย <laughs> กอดเลยกอดเลย กอดเลยจุ๊บจุ๊บด้วยกอดกอดจุ๊บจุ๊บ
ยังไม่ได้กอด
กอดใหม่กอดใหม่พี่ฝ้ายกำลังกินกอดเลยกอดเลยกอดเลย อึ๊บหอมจุ๊บจุ๊บ เออ เออ นั่นแหละ ใครไม่อาบน้ำ พี่ฝ้ายหรือน้องติวเตอร์
พี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายตายแล้วน้องติวเตอร์ไม่อาบน้ำแต่โทษพี่ฝ้าย
พี่ฝ้ายก็ไม่ได้อาบนี่ตอนเย็นน่ะ
พี่ฝ้ายอาบแล้วอาบน้ำมาจากน้ำมูลนะคะก็
น้ำจืดมากวันนี้
ขอบพระคุณคุณแม่พึ่งอีกครั้งนะคะก็ขอบพระคุณที่ทำให้พี่ฝ้ายได้กินกล้วยอร่อยๆแบบนี้นะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณที่รักและก็เอ็นดูนะคะทั้งสองเชือกแล้วก็เอ็นดูลูกควานน้อยของเราด้วยนะคะ <laughs> ก็จะมองไม่เห็นตัวลูกควานสักเท่าไหร่นะคะเห็นแต่เสื้อสีแดงๆเพราะว่าสีผิวคล้ายกับพี่ฝ้ายมาก
เอา แต่เขาทำไม
<laughs> คล้ายคลึง
ถึงคุณแม่ซีมองเห็นพี่ฝ้ายล่ะ
อ๋อ ก็พี่ฝ้ายไม่มีเสื้อเลย
หนูไม่ได้เป็นสีดำหนูเป็นสีน้ำตาลดูสิ
ดูไหนไหนไหนไปดูใกล้ๆพี่ฝ้ายสิเป็นสีน้ำตาลจริงไหม
พี่ฝ้ายสีดำเทาหนูเป็นสีน้ำตาลได้ไง
เขาบอกว่าเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ <laughs> ไปเทียบดูแล้วเนาะก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับความรักนะคะจากคุณแม่ FC ด้วยนะคะก็ออเดอร์เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะเราจะได้ไป ซื้อกล้วยมาไว้ให้น้องทานนะคะในช่วงที่เราไม่ได้ไลฟ์สดหรือบางวันอาจจะมาไลฟ์นะคะแต่ก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะ <laughs> นะคะก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อย่าเพิ่งแป๊บนึง ขอให้คุณแม่ ไม่ได้พูดแบบนี้ ขอให้คุณแม่นอนหลับฝันดีนะคะก็ขอให้คืนนี้คุณแม่นอนหลับฝันดีนะคะ
พรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์
รักใครลูก ต้องคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
รักคุณแม่ FC ทุกท่านเลย
อยากรักคุณแม่ที่ทุกท่านและรักพี่ฝ้ายด้วย
รักพี่ฝ้าย รักพี่เย็น
และรักคือ <laughs> รักพี่เย็นแล้วก็รักคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
รักคุณพ่อ รักคุณแม่รักคุณยาย
ขอให้คุณแม่มีแต่สิ่งดีนะคะขอให้โชคดีนะคะ
Happy วันวาเลนไทน์
Happy วันวาเลนไทน์สุขสันต์วันวาเลนไทน์คร
ครัับ
บ